ถึงแม้จะไม่ใช่พี่ดาวนะถึงแม้จะเป็นครูเหินอ่ะก็เป็นเอฟ
ครับ
ซี นะครับขอกำลังแรงใจจาก เอฟ ซี ครูเหินดีกว่านะครับ
ครับก็อย่าลืมนะครับนะช่วยติดตามกันด้วยนะครับยุคทองของการเลี้ยงไหมนะครับรายการดีๆนะครับสำหรับอาชีพหม่อนไหมของเราครับก็อย่าลืมนะครับเข้ามาชมกันเยอะๆนะครับ
ใช่แล้วครับวันนี้เนี่ยรายการของเรายังประกอบไปด้วยสองช่วงนะครับครูเหินก็คือว่าช่วงแรกๆเนี่ยเดี๋ยวฟอร์ดกับครูเหินจะมาพูดคุยนะครับในเรื่องของกระบวนการดีกว่านะครูเหินในการเลี้ยงไหมของเราหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆนะครับที่จะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างเจ้าหน้าที่ส่งเสริมเรากับเกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนั่นก็คือการสั่งจองไข่ไหมแล้วก็เคมีภัณฑ์นั่นเอง
ครับ ฮะ ใช่
แล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายๆเนี่ยนะครับครูเหินก็จะเป็นการตอบคำถามเนาะที่เป็นปัญหาคาใจถ้าเกษตรกรท่านไหนเนี่ยนะครับมีคำถามข้อสงสัยอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ครูเหินเล่าวันนี้ก็ได้นะครูเหินอาจจะเป็นเรื่องที่เราพบเจอในการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมของเราเนี่ยสามารถพิมพ์เข้ามาบอกเราก่อนก็ได้นะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะกลับมาตอบช่วงท้ายๆนั่นเองครับครูเหิน
ครับ
อ่าสำหรับวันนี้ครับครูเหินอย่างที่ฟอร์ดเกริ่นไป <laughs> ครูเหินอาจจะกระด้างนิดนึงนะครับตื่นกล้องตื่นกล้อง
ครับ นะเพิ่งฟื้นไข้ด้วยนะฮะช่วงนี้
อ๋อไม่ไม่ค่อยสบายด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะครับฉะนั้น
ฮะ
พื้นที่ที่เราปลูกหม่อนเลี้ยงไหมอยู่ที่ไหนนะครับมีปัญหาอะไรบ้างแชร์ให้เราฟังได้นะครับและแน่นอนครับถึงแม้พี่ดาวจะไม่อยู่ฟอร์ดก็ยังขอกำลังแรงใจอยู่นะครับว่า ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฟอร์ดแล้วก็ครูเหินนะครับให้วันนี้เราสามารถได้พูดคุยได้เขาจะว่าแบบแลกเปลี่ยนกับเกษตรกรอีกหลายๆท่านนะครับ
ครับ
อ่ะครูเหินครับอย่างที่ฟอร์ดเกริ่นไปวันนี้นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการสั่งจองไข่ไหมคือก่อนหน้านี้ครับครูเหินฟอร์ดเล่าให้ฟังว่าอย่างนี้ครับก็คือว่า มีเกษตรกรของเราเนี่ยหลายๆท่านก็สงสัยว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าเขาเนี่ยกำลังเข้าสู่อาชีพเนี่ยเขาจะรู้ได้ไงว่าเขาจะต้องเริ่มเริ่มต้นยังไงคือตอนนี้มีบางคนอ่ะบางท่านเขาบอกว่าเขาก็มีสวนหม่อนอยู่แล้วแหละหรือบางคนก็เพิ่งปลูกใหม่ คำถามที่ถามเข้ามาก็คือว่าอ่ะแล้วเราจะเริ่มได้ยังไงถ้าสมมุติว่าเราจะประเมินได้ไงอ่ะหม่อนเราเอ๊ะก็น่าจะน่าจะดีละอ่าหรือว่าเราจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าอย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องมาถามครูเหินก่อนว่าเราต้องทำยังไงก่อนที่เราจะไปถึงจุดจุดนั้นก็คือที่มันเลี้ยงกันแบบอ่าเป็นล่ำเป็นสันเลยอ่าสมมติวันนี้ครับครูเหินฟอร์ดสรุปเอาเอาเป็นเคสใหม่ก่อนนะ
ครับ
ฟอร์ดปลูกหม่อนแล้วล่ะตอนนี้ฟอร์ดมีหม่อนอายุครบละประมาณสี่เดือนห้าเดือนละสามารถเลี้ยงได้ละครูเหินเราจะต้องทำยังไงก่อนครับ
ครับถ้าสวนหม่อนนะครับที่เรา จัดเตรียมนะครับตัดแต่งกิ่งไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะอย่างที่คุณฟอร์ดได้ว่าไว้นะครับก็ถ้าเกิดว่าเราเตรียมพร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องมีการสั่งจองไข่ไหมนะครับสั่งจองไข่ไหมเนี่ยนะฮะเราก็ตอนนี้ เราเปิดให้จองนะครับต้องจองล่วงหน้านะครับนะอย่างน้อยเนี่ยคือยี่สิบวันนะฮะ แล้วก็จองเคมีภัณฑ์เนี่ยจองพร้อมกันเลยนะครับโดย เราเนี่ยนะครับก็ขอให้ประสานกับหัวหน้ากลุ่มนะครับที่ดูแลอยู่นะฮะหัวหน้ากลุ่มที่ดูแลที่เราสังกัดอยู่นะครับก็จองกับทางหัวหน้ากลุ่มได้เลยนะครับนะถ้าสวนหม่อนเราพร้อมแล้วนะครับนะก็สั่งจองได้เลยนะครับอย่าน้อยไปกว่านี้นะครับเพราะว่าเราจะต้องมีการวางแผนนะครับล่วงหน้า นะฮะเพื่อที่จะทาง เจ้าหน้าที่ส่วนกลางนะครับก็จะได้มาจัดเตรียมนะครับว่า มียอดจองเข้ามาเท่านี้นะครับเราก็จะได้ มีไข่ไหมเพียงพอสำหรับเกษตรกรนะครับ
อ่าฉะนั้นตรงนี้นิดนึงครับครูเหินก็คือคำว่าอ่าเตรียมหม่อนก่อนเลี้ยงใช่ไหมครับคือมาครูเหินกำลังพูดถึงว่าอ่าถ้าตอนนี้ถ้าเรามีหม่อนพร้อมแล้ว อ่าถ้าหม่อนเราพร้อมแล้วเราต้องทำคือเอาสมมุตินะครูเหินสมมุติผมเริ่มตัดแต่งกิ่งวันนี้เลย อ่า
ครับ
อีกกี่วันผมถึงจะเริ่มมีการสั่งจองไข่ไหมครับ
อีกอีกยี่สิบวันพอดีนะครับ
อ่ายี่สิบวันที่ครูเหินพูดเมื่อกี้ก็คือว่าเป็นยี่สิบวันหลังจากที่เรามีการเตรียมแปลงหม่อนพร้อมแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับเตรียมแปลงฉีดปุ๋ยใบนะฮะ
อ่า
นะ ตัดแต่งใส่ปุ๋ยอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะ
อ่าแสดงว่าถ้ามีการเข้าโปรแกรมอ่ามีการพ่นอ่าปุ๋ยน้ำทางใบ
ใช่ครับ
ชุดบำรุงสวนหม่อนของเราครบแล้วฉะนั้นอ่าถ้าสมมติตัดวันนี้อีกยี่สิบวันเริ่มมีการสั่งจองไข่ไหมแล้วก็เคมีภัณฑ์ได้โดยการสั่งจองเนี่ยครูเหินบอกว่าให้ติดต่อที่ผู้แทนกลุ่ม
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมครับครูเหิน
ใช่ครับ
อ่าก็คือทีเนี้ยมันมีระยะเวลาไหมครูเหินครับไม่ใช่ว่าให้ผมจะตัดแต่งเมื่อไหร่ก็ได้ได้หรือเปล่าครับ
มีครับต้องมีระยะเวลาด้วยนะครับนะหลังจากหลังจากที่เรา อาจจะตัดเลี้ยงไปแล้วนะครับเราก็จะตัดแต่งกิ่งนะครับก็เราก็เริ่มนับได้เลยนะครับว่าหลังจากตัดแต่งกิ่งเมื่อไหร่ก็คือเรานับไปเลยนะครับอีกยี่สิบวันเนี่ย
อ่า
มันก็จะต้องเข้าโปรแกรมการจองไข่ไหมนะครับก็
อืม
จองได้ทันทีนะครับ
อืม
นะฮะ
อ๋อแสดงว่าอ่าอย่างเงี้ยเรามีไข่ไหมให้ตลอดเลยใช่ไหมครับครูเหิน
มีให้ตลอดครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับอ่าฉะนั้นอ่าตอนนี้ถ้ายี่สิบวันครูเหินผมทำเรียบร้อยแล้วขอทำเรียบร้อยแล้วทำแปลงเรียบร้อยแล้วสั่งจองไข่ไหมเคมีภัณฑ์เรียบร้อยแล้วเราต้องทำยังไงต่อไหมครับหลังจากนี้
หลังจากเราจองไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องดูแลหม่อนของเราด้วยนะครับในระหว่างที่เรารอไหมเข้าบ้าน
อ่า
นะครับนะเพราะว่ากว่าไหมจะเข้าบ้านเนี่ยก็เป็นเวลาอีกยี่สิบกว่าวันนะเราก็ต้องดูแลสวนหม่อนของเรานะครับนะฉีดปุ๋ยใบถ้าฉีดได้อีกนะครับเราก็สามารถดูแลได้อีกนะครับจนกว่าไหมวัยอ่อนจะเข้าบ้านนะครับ
อ่า
ครับ
ฉะนั้นเมื่อกี้ครูเหินบอกไปว่าอ่ะหลังจากที่เราสั่งจองกับผู้แทนกลุ่มเรียบร้อยแล้วเนี่ยอีกประมาณสักยี่สิบกว่าวันใช่ไหมครับอ่าไหมถึงจะเข้าบ้านเราได้นะครับครูเหินทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าภายในยี่สิบกว่าวันเนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นอย่างเช่นอ่ะต้นหมอนเราดันน้ำท่วมอ่ะตายหมดเลย
ใช่ครับ ครับ
อ่ะทิ้งใบลงหมดเลยอันเนี้ยเราจะทำยังไงได้ครับ
ครับถ้าเกิดว่ามันเกิด อุบิเหตุอย่างนั้นเนาะคุณฟอร์ดเนาะ
ใช่ครับ
นะครับเราก็ต้องมีการงดไหมนะฮะถ้าเกิดอย่างนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงไหมได้นะหมอนตายหมดเลยไม่มีหมอนมาเลี้ยงแน่นอนนะครับเราก็
อืม
จะต้องมีการคืนไหมนะครับแต่บอกเกษตรกรทุกท่านนะครับว่าถ้าคืนไหมเนี่ยเราจะต้องคืนก่อนวันฟักนะฮะ นะคืนก่อนวันฟัก สามวันนะครับนะแจ้งทาง หัวหน้ากลุ่มหรือทางเจ้าหน้าที่ส่งเสริมที่ดูแลท่านอยู่ในพื้นที่ของท่านนะครับนะท่านจะ ไม่โดนคิดตังค์เนาะนะครับ
อ๋อ
นะครับ
ก็คือเราสามารถคืนไหมได้ก่อนที่จะก่อนถึงวันฟักสามวันนะครับทีนี้วันฟักตัวนี้ครูเหินครับเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีฟักไหนบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ ครับอย่างในพื้นที่ของท่านเองนะครับก็จะมีรุ่นฟักของท่านอยู่นะฮะนะอาจจะอันนี้เราลองยกตัวอย่างเนาะของพื้นที่ของสุพรรณนะครับนะเป็นสมมุติว่ารุ่นฟักห้ามกรานะครับนะรุ่นฟักห้ามกราก็ ต้องจองไหมเนี่ยวันที่สิบห้าธันวานะครับนะห้ามกราหกเจ็ดนะครับต้องจองไหมวันที่สิบห้าธันวาปีหกหกนะครับ
อืม ครับ อ่าครับ
นะก็คือถ้าเกิดปัญหาในช่วงระหว่างไหมจะเข้าบ้านนะครับเราก็ จะต้องนะครับ คืนไหม นะครับประมาณวันที่สองนะครับประมาณวันที่สองมกราคมหกเจ็ดนะสมมุติว่าเป็นรุ่นฟักนะครับ
อ่า
นะอันนี้ก็คือจะไม่เสียเงินเนาะไม่ไม่โดนคิดตังค์นะครับ
อ่า ถ้าสมมุติว่าถ้าเราคิดแบบอ่าถ้าสมมติเกษตรกรลืมล่ะครูเหินครับถ้าเลยวันที่สองขึ้นไป
ถ้าเลยวันที่สองขึ้นไปไหมฟักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า อ่าไหมเคาะเรียบร้อยละ
นะเคาะเรียบร้อยแล้วนะทีเนี้ยเราก็ จะโดนคิดตังค์ละนะครับนะเราก็จะโดนคิดตังค์ละทั้งค่าไข่ไหมนะครับแล้วก็ค่าไวอ่อน
อ๋อ อืม
ยกเว้นนะครับยกเว้นว่าในกลุ่มของท่านมีการรับช่วงต่อกัน นะอาจจะมีการรับแทนกันนะครับอันนี้ก็จะไม่เสียตังค์นะครับนะ
อืมรับรับช่วงต่อนี่ครูเหินขยายความให้นิดนึงได้ไหมครับว่ามันคืออะไร
รับช่วงต่อนะฮะสมมติว่าในกลุ่มนะครับอาจจะมีการเพิ่ม นะ บางคนอาจจะมีหมอนเยอะนะครับนะอยากจะเพิ่มอีกสักครึ่งกล่องหรือหนึ่งกล่องก็เอาไปใส่ของอีกคนนึงนะครับก็คือโอนไปนั่นเอง
อืม อ๋อ อ๋อ
นะ อันนี้เราก็จะไม่เสียเงินนะฮะ
อ๋อ
ครับ
ก็คือว่ามีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่ามันเลยวันเลยกำหนด
ใช
เนาะที่เราจะต้องคืนไหมแล้วเนี่ยมีอีกทางนึงก็คือต้องไปช่วยหาทางระบาย
่ ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่าไหมมันถูกฟักออกมาแล้วมันถูกเคาะออกมาแล้วเนาะครับครูเหิน
ครับ ใช่ฮะใช่ครับ
อ่าทีนี้ครับ อ่าเรารับไหมละเรียบร้อยเราก็ไปจัดการได้อ่ะทีนี้เรามาดูต่อครูเหินนิดนึงครับว่าเราจะต้องขยายความว่าหลังจากที่เกษตรกรจองไหมแล้วเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นที่บริษัทเราเพราะบางคนก็บอกว่าหูใช้เวลานานเกินเจ้าหน้าที่เราอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าเอ๊ะกระบวนการหรือ process หลังบ้านหลังจากที่เกษตรกรบอกว่าต้องการไหมหนึ่งกล่องเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างนะครับอ่ะ
ครับ ก็หลังจากที่ทางเกษตรกรนะครับทุกท่านเนี่ยจองมาแล้ว
อ่า
นะครับ
จองมาที่ผู้แทนละครูเหิน
อ่าจองมาที่ผู้แทนแล้วนะครับนะ
อ่าผู้แทนส่งมาที่เราละเรียบร้อยครับ
อ่าผู้แทนก็จะส่งมาที่เจ้าหน้าที่ส่งเสริมส่วนกลางนะครับ
อ่า
นะเจ้าหน้าที่ส่งเสริมส่วนกลางเนี่ยเขาก็จะทำการยืนยันยอดจองกับฝ่ายผลิตไข่ไหม นะครับคือเราได้ยอดมาแล้วนะครับเราก็
อ่า
ยืนยันยอดจองเสร็จนะครับก็เตรียมส่ง ทางฝ่ายผลิตไข่ไหมเนี่ยก็จะเตรียมส่งให้กับโรงเลี้ยงไหมวัยอ่อน
อื
นะครับเขาก็จะมีการจัดเตรียมนะครับนะโรงเลี้ยงเลี้ยงโรงนี้กี่กล่องกี่กล่องนะครับนะก็จะเป็นยอดจองของทางที่เกษตรกรนั้นจองมานะครับ
ม ว้าว ฉะนั้นอ่าฟอร์ดสรุปอย่างนี้ครับ ก็คือตอนนี้ถ้าตัวเลขของเกษตรกรส่งไปที่ผู้แทนแล้ว ผู้แทนก็จะส่งมาที่ส่งเสริมภูมิภาคเนาะ ส่งเสริมส่วนภูมิภาคนี่จะส่งเรื่องทั้งหมดเนี่ยจำนวนไข่ทั้งหมดที่ต้องใช้ในแต่ละโซนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เข้าไปที่ส่งส่วนกลาง ทีเนี้ยเจ้าหน้าที่ส่วนกลางของเราเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
ก็จะมีหน้าที่ดิวกับอีกบริษัทหนึ่งที่มีหน้าที่ผลิตไข่ให้เรา
อืม
อ่าใช่ไหมครับคุณเหิน
ใช่ครับ
อ่ะก็คืออ่า ซี ที เอ เนาะอ่าเขาก็จะส่งตัวเลขมาว่าอ่ารุ่นฟักนี้เขาต้องการกี่กล่อง รุ่นฟักนี้ต้องการกี่กล่องนะครับทีเนี้ยอีอ่าบริษัท
ใช่ครับ
ซี ที เอ เนี่ยที่เป็นบริษัทลูกของเราเนี่ยเขาก็จะเอาไข่ออกมาฟักให้เรา เสร็จแล้วก็จะเอาไข่ตรงเนี้ยครับ ยืนยันส่งกลับมาที่อ่าโรงเลี้ยงตัวอ่อน
ใช่ครับ
อ่า ทีนี้ประเด็นมันเกิดขึ้นอย่างนี้ครับว่าทำไมเราถึงต้องใช้เวลาในการดำเนินการตรงนี้ค่อนข้างนานทีนี้อ่าอย่างที่ฟอร์ดพูดเนี่ยมันเหมือนจะง่ายนะครูเหินอ่าแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจัดการไข่ไหมเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ ยากมากครับ
โดยเวลาขนาดนี้ก็คือเราต้องใช้คำว่าเราต้องขอเวลาให้อ่าทาง ซี ที เอ เขาทำงานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆทุกคนที่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเนี่ยรู้ดีว่าไหมเนี่ยกินใบหม่อนเป็นอาหารหลักเพียงอย่างเดียวนะครับทีเนี้ย
ถูกต้องครับ
พอเราเอาเข้ามาที่โรงตัวอ่อนปุ๊บเนี่ยมันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการ ทำสวนหม่อนเพื่อเลี้ยงไหมวัยอ่อนนะครับแล้วหม่อนที่เราได้เนี่ยเป็นหม่อนที่ต้องเขาเรียกว่าขวนมันต้องควบคุมคุณภาพค่อนข้างสูงนะครับ
ใช่ฮะ
อ่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอ่าตอนนี้เราเราตระหนักรู้แล้วแหละว่าปัญหาในเรื่องของไหมไม่เสมออะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนหนึ่งมันอาจจะมาจากหม่อนส่วนหนึ่งนะครูเหินไม่ได้บอกว่าทั้งหมดนะครับ
อืม ใช่ถูกต้องครับ
ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราพยายามที่จะควบคุมนะครับปัจจัยตรงนี้อยู่นะครับก็คือตอนนี้ ลงตัวอ่าเขาใช้ว่าแปลงหม่อนใบอ่อนอย่างที่ฟอร์ดกับพี่ดาวเคยพาไปดูนะครูเหินเขาให้น้ำกันตะบี้ตะบันเลยนะครับ
อืม ครับ
ฉะนั้นมีการจัดการปุ๋ยแล้วก็มีการตรวจสอบคุณภาพของใบหม่อนด้วยนะครูเหินก่อนที่ตอนนี้
อืม
ที่หม่อนจะถูกนำมาใช้เลี้ยงไหมเนี่ย
ครับ
ฟอร์ดจะเป็นฝ่ายตรวจสอบคุณภาพใบหม่อนก่อนว่าเฮ้ยหม่อนแปลงนี้สามารถใช้ได้หม่อนแปลงนี้ใช้ไม่ได้ฟอร์ดก็จะยังไม่ให้ใช้ก็จะต้องมีการจัดการต่อจนกว่าหม่อนแปลงนี้จะมีคุณภาพดีสมบูรณ์เราถึงจะนำหม่อนตัวนี้ครับมาใช้เลี้ยงไหมไว้อ่อนได้
อืม ครับ
ฉะนั้นโดยกระบวนการเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าโอ้โหกว่าจะได้ไหมออกมานะครับ
นานมากนะครับ
<laughs> มันหนักมากนะครับฉะนั้นมันไม่ได้หมายรวมถึงการผลิตแค่อย่างเดียวนะครูเหินเรายังรวมไปถึงการขนส่งด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างที่เกษตรกรเห็นนะครับว่า
ครับ
มันจะต้องมีการใช้รถนะครับรถที่ควบคุมอุณหภูมิความชื้นพวกนี้ครับในการขนส่งไหมตัวอ่อนฉะนั้นเราจะจัดการตั้งแต่เขาจะต้นทางเนาะครูเหินตั้งแต่ตัวไข่ไหมแปลงหม่อนสำหรับวัยอ่อนโรงเลี้ยงตัวอ่อนเสร็จแล้วรวมไปถึงกระบวนการขนส่งด้วยกว่าจะถึงมือเกษตรกรฉะนั้นอันเนี้ยมันเขาใช้คำว่าอะไรเดี๋ยวครูมันต้องใช้เวลานิดนึงในการวางแผนนะครับมันไม่ใช่ว่าถ้ารถคันไหนว่างจับไปได้เลยไม่ได้นะครับ
ครับ ใช่ฮะ ครับ อืม ไม่ได้ครับ
มันจะต้องมีการจองคิวกันก่อนมีมีมีการอ่าเขาจะว่าขอใช้รถใช้อะไรอย่างนี้นะครับฉะนั้นอันนี้มันจะเป็นกระบวนการที่จะทำให้เกษตรกรเห็นว่าคือเราก็ต้องใช้เวลานิดนึงในการทำงานในส่วนนี้นะครับ
อืม ครับ
อ่าฉะนั้นอันนี้ น่าจะทีนี้หลังจากที่เกษตรกรได้รับไหมละครูเหินเจ้าหน้าที่ฝ่าย
ครับ
ส่วนกลางเขาก็เน้นเน้นย้ำว่าจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เกษตรกรจะต้องทำ แบบประเมินความพึงพอใจนะครับว่าเพื่ออะไรครับเพื่อที่แบบตัวนี้ครับมันจะเป็นตัวกลับมาเขาใช้ว่าให้พวกเราได้สามารถปรับปรุง
ใช่ครับใช่
พัฒนากระบวนการของเรานะครับว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่ขาดตกบกพร่องไหมเกษตรกรบางท่านเนี่ยก็เห็นว่าเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับฉะนั้นเนี่ยไอแบบประเมินความพึงพอใจอันนี้ครับมันคือสิ่งที่จะสามารถทำให้พวกเราสามารถปรับปรุงกระบวนการระบบการทำงานของพวกเราได้อันนี้เน้นย้ำนะครับว่าห้าวันหลังจากที่ไหมเข้าบ้านแล้วเนี่ยครูเหิน
ถูกต้องครับ
อ่าเกษตรกรควรที่จะ ทำแบบประเมินเนี่ย
ต้องทำด้วยนะฮะ
ใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> เพราะได้ข่าวว่าเท่าที่ผ่านมานี่
อ๋อนะทำ
<laughs> ไม่ค่อยไม่ค่อยทำกันเลยใช่ไหมครับ
ทำกันน้อยมากนะฮะนะอันนี้มันจะเป็นแบบสอบถามความพึงพอใจนะครับนะถ้า ผู้แทนนะครับส่งให้ทุกท่านแล้วเนี่ยนะครับก็อย่าลืมทำกันนะครับนะเผื่อเรามีปัญหาในเรื่องต่างๆหรือว่าในรุ่นดังกล่าวมันมีเรื่องที่จะต้องปรับปรุงเราจะได้นำมาปรับปรุงแก้ไขนะครับอย่าลืมทำกันนะครับ
ถูกต้องครับอันนี้เน้นย้ำนะครับฉะนั้น น่าจะนะครับในส่วนที่เป็นเนื้อหาเนาะครูเหินครับน่าจะพอสมควรได้น่าจะได้ประมาณนี้นะครับวันนี้มีคำถามหรือเปล่าครับ
ครับ
ไม่มีอ้าวยายนิ่มยายนิ่มบอกสวัสดีครับสวัสดีครับยายนิ่มเป็นไงเนาะขายไหมแล้วหายไปไหนเนาะไม่รายงานกันเลย
สวัสดีครับ อืม
อ่าฉะนั้นเดี๋ยวอ่าไม่มีคำถามวันนั้นแต่ว่ามีคำถามที่ค้างไว้ใช่ไหมครับในช่องแชทเนาะ อ่าวันนั้นเกษตรกรถามว่าอย่างนี้ครับครูเหินมีเกษตรกรท่านหนึ่งอ่ะที่เราเคยคุยกันไว้ว่าอ่าตกลงเนี่ยเราแนะนำให้ใส่ขี้ไก่แกบ
ครับ
แล้วก็มีอะไรละขี้เค้กอ้อยใช่ไหมครับซึ่งมันก็คือกากอ้อยทีนี้เกษตรกรก็ถามว่าอะไรนะพี่เล็กอ่าอันไหนดีกว่ากันอ่าทีนี้เราจะแนะนำยังไงดีครับครูเหิน
อืม ครับถ้าพูดถึง ขี้ไก่แกบกับขี้เค้กอ้อยนะครับถ้าพูดถึงคุณภาพเนี่ยนะ เรื่องของปุ๋ยขี้ไก่แกบเนี่ยจะดีกว่า นะจะดีกว่านะครับนะเพราะว่ามันมีแกบผสมอยู่ด้วยนะครับเวลาเราไปใส่เนี่ยนะมันก็จะทำให้ดินเนี่ยร่วนซุย
อืม
นะครับร่วนร่วนซุยดีดินไม่แน่นนะครับเหมาะกับสวนหม่อนนะครับส่วนขี้เค้กอ้อยนะครับอันนี้ก็ก็ใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าเวลาใส่เนี่ยมันจะต้องใส่จำนวนมากนะครับมากกว่าขี้ไก่แกบนะครับทางเกษตรกรเนี่ยก็เลยจะนิยมปุ๋ยขี้ไก่แกบมากกว่า
อืม อืม
นะครับ
โอเคฟอร์ดขยายความเพิ่มเติมจากครูเหินนิดนึงครับพอดีฟอร์ดไปเช็คข้อมูลจากกรมพัฒนาที่ดินมานะครับ
นะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเพิ่มเติมจากครูเหินก็คือว่าการใส่ขี้ไก่แกลบเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าธาตุธาตุที่เป็นองค์ประกอบดีกว่านะครูเหินโดยปกติแล้วเราจะสนใจไนโตรเจน
ครับ อ่า อืม
ฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมสามตัวนั่นคือ เอ็น พี เค นั่นเองนะครับครูเหินทีนี้พอเราไปเช็คขี้ไก่แกบเนี่ยครูเหินเราพบว่าไนโตรเจนมันค่อนข้างสูงไนโตรเจนอยู่ที่ประมาณสัก
ครับอืม อืม
สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับฟอสฟอรัสก็อยู่ที่ สองจุดหก แล้วก็โพแทสเซียมก็อยู่ที่ประมาณสัก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเราจะเห็นว่าเฮ้ยสัดส่วนมันค่อนข้างสูงนะ
อืม
อ่าแต่ถ้าเราลองดูตัวเลขนะครูเหินมันก็จะคล้ายๆกับปุ๋ยสูตรเสมอที่เราใส่กัน
ครับ อืม
อ่าคือ สิบห้า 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 อันนี้ก็คือสองประมาณ สอง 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 อย่างนี้นะครับทีนี้ฟอร์ดลองไปเช็คตัวอ่าขี้เค้กอ้อยครับไอ้ขี้เค้กอ้อยเนี่ยครูเหินทำไมครูเหินถึงบอกว่ามันต้องใส่เยอะรู้ไหมครับเพราะว่าไอ้ตัวธาตุที่มันอยู่ข้างในอ่ะไนโตรเจนเนี่ยครับมีอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เองครูเหิน
อืม
อ่าตัวฟอสฟอรัสอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อ่าตัวโพแทสเซียมอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดหนึ่ง ฉะนั้นเห็นไหมครับว่า สอง กับ ศูนย์จุดสอง มันต่างกันประมาณ สิบเท่านั่นคือคำตอบของคำถามที่ครูเหินบอกเมื่อกี้ว่าทำไมขี้เค้กอ้อยต้องใส่เยอะกว่าเพราะว่าในขณะที่เราใส่ขี้แกบไก่ไปหนึ่งกิโลนะครูเหินเราต้องใส่ขี้เค้กอ้อยไปสิบกิโลมันถึงจะเท่ากับการใส่ขี้ไก่แกบหนึ่งกิโล
อ๋อ ครับ ครับ อืม
ฉะนั้นถามว่าใช้ได้ไหมบอกว่าใช้ได้ครับแต่สัดส่วนเนี่ยมันอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงนิดนึง
ฮะ
อ่าแล้วขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเรานั่งมองตัวเลขเนี่ยเราจะพบว่าในขี้เค้กอ้อยเนี่ยมันจะมีสองตัวท้ายอยู่ค่อนข้างเยอะ
ครับ
อ่าก็คือตัว P กับตัว K นะฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมซึ่งไอโพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสเนี่ยมัน
อืม
ในพืชใบนะครับมันไม่ค่อยไม่ค่อยมีประโยชน์กับพืชใบมากเท่าไหร่และส่วนใหญ่แล้วไอสองตัวท้ายเนี่ยจะมีประโยชน์กับพวกพืชดอกกับพืช
อืม
ผลนะครับส่วนตัว N ตัวแรกเนี่ยอันนี้จะมีผลโดยตรงกับพืชใบฉะนั้นพืชใบจะใช้ตัว N เยอะ
ครับ
นะครับฉะนั้นน่ะ
อืม
เรื่องสำคัญอย่างที่เราใส่ปุ๋ยกันนะครูเหินเราจะเห็นว่าใส่ยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ อย่างเงี้ย
อืม
ใบเขียวอีเลยเพราะอะไรเพราะว่าไอ้ตัวแรกเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับใบนะครับ
ครับ อืมอืม
อ่าฉะนั้นอันนี้เน้นย้ำเกษตรกรนะถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้แต่มันอาจจะมีปัญหาเรื่องดินนิดนึงนะครับเรื่องธาตุพวกนี้
ครับ ครับ
ที่อ่าเขาใช้ว่าอะไรที่มันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อ่าอีกประเด็นหนึ่งครับครูเหินเมื่อกี้ครูยุพินเขาฝากมาในเรื่องของอ่ามีเกษตรกรบางท่านนะครับใช้เคมีภัณฑ์ที่นอกเหนือจากที่เราแนะนำไป
ครับ
คือตอนนี้ตัวยาฆ่าแมลงเนี่ยเราแนะนำว่าเราให้ใช้ white oil ก่อน
อืม
เพราะว่า white oil เนี่ยมันอ่ามันค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับเราทดลองแล้วกับไหมเพราะว่าหลักการทำงานของ white oil ก็คือว่ามันจะไปปิดรูหายใจเนาะฉะนั้นเราจะต้องฉีด white oil ให้โดนตัวหนอน
ครับอืม
อ่าหรือว่าโดนตัวแมลงเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้ปิดรูหายใจของมันนะครับ
ครับ
ทีนี้เกษตรกรบางท่านเนี่ยนะครับ
อืม
ก็มีการนำเขาใช้ว่าเป็นความรู้ใหม่ๆอันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่มีการสนใจที่จะใช้พวกนี้นะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยเราก็จะแบบมีการแนะนำไว้นิดนึงนะครับก็คือเชื้อที่ชื่อว่า
ครับ
บี ที
อืม
Bacillus thuringiensis นะครับคือ อี บี ที เนี่ยฟอร์ดบอกก่อนว่าจริงๆแล้วนะครูเหินมันมี อ่ามันเป็นเชื้อโรคตัวหนึ่งตัวเล็กๆนะ
อืม
แต่ข้างในมันมีสร้างสารพิษอยู่
ครับ
อ่าและอีสารพิษตัวนี้เนี่ยมันเฉพาะเจาะจงกับกระเพาะของหนอนเป็นหลัก
โอ้
อ่าแปลว่าอะไรแปลว่าถ้ามันฉีดไปปุ๊บเนี่ยมันส่วนใหญ่แล้วมันจะ active ที่กระเพาะหนอนอ่าทีนี้แมลงตัวอื่นจะไม่ค่อยตายเท่าไหร่
อืม
อ่าทีนี้อีสารตัวเนี้ยบางบางที่บอกว่าอ่าชั่วโมงเดียวมันก็ตายแล้วมันอยู่ไม่ได้หรอกมันโดนแสงแดดอย่างนี้จริงครับครูเหินฟอร์จะบอกอย่างนี้
อืม
คืออีตัวเชื้อมันตายแต่สารที่มันสร้างมาน่ะไม่ได้ตายไปกับเชื้อมันจะตกค้างอยู่ที่ใบ
อืม
อ่าเสร็จแล้วพอหนอนเราไปกินหนอนเราก็เป็นหนอนที่โอ้โหเห็นไหมครับมันคือหนอนเหมือนกันนะครับเป้าหมายของ
อืม
บี ที คือหนอนหนอนเราก็หนอนที่นี่กินแล้วบันเทิงเลยครูเหินครับ
โอ้
ฉะนั้นไอตัว บี ที เนี่ยอ่าฟอร์ดฟอร์ดยังเขาใช้ว่ายังไม่ได้มีการศึกษาอย่างครอบคลุมนะครับในเรื่องหนอนของเราในเรื่องของเวลาหลังการใช้อะไรพวกนี้ฉะนั้นอันนี้ให้เป็นให้เป็นเกร็ดละกันครับเผื่อเกษตรกรจะได้มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะครับ
ครับ
อ่ะมีคำถามเพิ่มไหมครับพี่เล็กว้าววันนี้ไม่มีใครถามผมเลยเหรอครับ
อ๋อไม่มีเลยละฮะวันนี้
กลัวครูเหินแน่เลยครับ <laughs> โอเคครับงั้นถ้าไม่มีแล้วเดี๋ยววันนี้ฟอร์ดน่าจะจบไลฟ์ได้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอาฟอร์ดแจ้งข่าวไปยังเกษตรกรนะครับผู้ที่ติดตามรายการเรานะครับอาทิอาทิตย์นี้วันพุธกับวันศุกร์นี้นะครับรายการขออนุญาตงดก่อนนะครับอ่า
<laughs> อืม
งดการไลฟ์สดเนื่องจากว่าเราอ่าเรามีงานนะครับเรามีงานสำคัญงานหนึ่งนะครับที่ที่เลี่ยงไม่ได้นะครับฉะนั้นรายการเราจึงของดก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีวันจันทร์หน้าเลยวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับผมอันนี้แจ้งเกษตรกรทุกท่านนะครับอาเยนิ่มบอกบอก
ครับ
เอฟ ซี ผมด้วยนะครับ
<laughs>
<laughs> วันวันพุธวันศุกร์มาไม่เจอนะครับ
อืมอย่าลืมบอกต่อนะฮะ
<laughs> อ่าบอกต่อกันด้วยนะครับอ่า
อ่า
ฉะนั้นวันนี้นะครับฟอร์ดก็ยังเขาเรียกว่ายังยืนยันนะครับครูเหินกับครูเหินแล้วก็เกษตรกรที่รับชมอยู่ทุกท่านนะครับว่าความรู้แล้วก็เทคนิคพวกนี้ครับมันเป็นสิ่งที่จะสามารถนำให้เราก้าวเข้าสู่ยุคทองของการเลี้ยงไหมได้อย่างมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนั่นเองครับ สำหรับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดกันทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เวลาเที่ยงครึ่งที่นี่เพจไหมจุนที่เดียวนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะวันพุธนี้กับวันศุกร์นี้เราไม่เจอกันเราเจอกันอีกทีวันจันทร์ที่สิบเก้าเลยนะครับอ่าและอย่าลืมนะครับถ้าเกษตรกรท่านไหนที่ไม่ไม่สะดวกที่จะมาชมเราแบบสดๆอย่างนี้นะครับสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่
ครับ
YouTube ครับ จุลไหมไทยนะครับ
อืมครับ
ฉะนั้นวันนี้นะครับฟอร์ดแล้วก็ครูเหินและก็ทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ